ในยุคที่คำสอนมากมายกระจายไปทั่ว ใครคือสมณพราหมณ์แท้ ใครคือผู้ปฏิบัติเพื่อหลุดพ้น พระพุทธองค์ตรัสว่า ผู้ที่ปราศจากราคะ หรือปฏิบัติเพื่อกำจัดราคะ ปราศจากโทสะ หรือปฏิบัติเพื่อกำจัดโทสะ ปราศจากโมหะ หรือปฏิบัติเพื่อกำจัดโมหะนั้น ท่านเหล่านั้นย่อมละชีวิตในทางโลก ละสถานที่น่ายินดี ทางตา ทางกลิ่น ทางผัสสะ มุ่งอยู่ในเสนาสนะอันสงัด ไม่ติดรูป ไม่ติดกลิ่น ไม่ติดสัมผัส ไม่อยู่เพื่อความเพลิดเพลิน แต่เพื่อความพ้นทุกข์ ไม่ใช่เพียงจีวรที่ห่มอยู่ แต่คือจิตที่ห่มด้วยธรรม จึงจะเป็นสมณะโดยแท้ สาธุ